สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ยี่สิบสองธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ยี่สิบสองธันวาคมครับเลขห้าตัวออกหก ห้า สี่ สาม แปด หก ห้า สี่ สาม แปดเลขสามตัวบนออกสี่ สาม แปด สี่ สาม แปดเลขสองตัวบนออกสาม แปด สาม แปดเลขสองตัวล่างออกสอง หนึ่ง สอง หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ยี่สิบสองธันวาคมครับเลขห้าตัวออกหก ห้า สี่ สาม แปด หก ห้า สี่ สาม แปดเลขสามตัวบนออกสี่ สาม แปด สี่ สาม แปดเลขสองตัวบนออกสาม แปด สาม แปดเลขสองตัวล่างออกสอง หนึ่ง สอง หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ